ค่ะสำหรับต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอสาธิตเรื่องของการ incision and drainage นะคะในที่นี้เราจะ ทำการผ่าฝีกันนะคะ สำหรับอุปกรณ์ในการผ่าฝีนะคะเซตที่เราใช้จะเป็นเซตของ incision and drainage นะคะในเซตก็จะประกอบด้วยนะคะ อุปกรณ์มี non tooth forceps นะคะแล้วก็ tooth forceps นะคะartery clamp นะคะใบมีดนะคะใบมีดนี่จะ เลือกใช้ตามเบอร์ของด้ามมีดด้วยนะคะให้มันใส่ได้คู่กันนะคะแล้วก็ด้ามมีดนะคะแล้วก็จะเป็นเซตของการฉีดยาชานะคะแล้วก็จะมี syringe สำหรับ irrigate นะคะ ในตัว ฝีที่เรากำลังจะผ่านะคะแล้วก็จะเป็นเซตสำหรับใส่น้ำยานะคะน้ำยาที่เราใส่ในที่นี้จะมี เบตาดีน solution กับ normal saline นะคะแล้วก็จะมีก๊อซแล้วก็สำลีแล้วก็ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางนะคะอันดับแรกเช่นเดียวกันนะคะเราจะต้องทำความสะอาดแผลก่อนนะคะโดยการทาเบตาดีน solution นะคะใช้ tooth forceps นะคะจับ แล้วก็ จุ่ม ใช้สำลีจุ่มน้ำยาเบตาดีน solution นะคะ สลับมาที่ tooth forceps นะคะ paint รอบๆนะคะ ตัวของฝีนะคะ แล้วก็ทิ้งไปเมื่อ paint รอบๆเสร็จนะคะก็ ปูผ้านะคะ ปูผ้านะคะแล้วก็เตรียมตัวฉีดยาชานะคะ อันนี้อาจารย์เตรียมยาชาไว้เรียบร้อยนะคะใช้หลักเทคนิคเดียวกันกับเซตเย็บแผลนะคะ ทีนี้การฉีดยาชานะคะ ก็ ฉีดรอบๆของฝีนะคะที่จะทำการเย็บและที่จะทำการผ่านะคะ ฉีดเข้าชั้น subcu นะคะ แล้วก็เวลาฉีดเข้าไปปุ๊บนะคะเราก็ต้อง test นะคะว่ามีตัวเลือดเข้ามาใน syringe หรือเปล่านะคะฉีดแล้วก็ถอยเข็มนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยนะคะจนรอบ ฝีนะคะ เมื่อฉีดยาชาจนครบรอบแล้วนะคะก็รอให้ยาชาออกฤทธิ์ แต่สำหรับฝีที่เป็นหนองเยอะๆนะคะยาชาก็จะออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะเนื่องจากมีตัวหนองเข้ามาบดบังการออกฤทธิ์ของยาชาได้นะคะ ใช้ one hand technique ในการเก็บเข็มเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระหว่างรอให้ยาชามันออกฤทธิ์นะคะ เราก็จะทำการใส่ด้ามมีด กับใบมีดนะคะ หยิบด้ามมีดขึ้นมานะคะ มันจะมีตัวล็อกนะคะ ที่ปลายด้ามนะคะ ใช้ tooth forceps นะคะ ในการจับ มีด ระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะพลาดพลั้งบาดมือได้นะคะ ใส่เข้าล็อกก่อนนะคะ จากด้านบน แล้วก็ดันเข้าไป ถ้าไม่เข้าล็อกตั้งแต่แรกมันก็จะ ดึงยากนิดนึง อันนี้ถอดออกมาก่อน จะมีเขี้ยวล็อกของมันนิดเดียวเองนะคะ อันนี้ต้องลองไปฝึกทำดูนะคะ ถ้าไม่เข้าอาจจะใช้ตัว Artery Clamp ช่วยได้ โอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเข้าล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาเทสว่ายาชาออกฤทธิ์ดีหรือยังนะคะ ถ้าคนไข้บอกว่าไม่เจ็บแล้วก็ทำการ เปิด ผ่าฝีนะคะ การผ่าฝีนะคะ จะใช้วิธีการผ่าตามแนวของกล้ามเนื้อนะคะ เราจะไม่ผ่าขวางในลายกับลายแนวของกล้ามเนื้อนะคะ หลังจากผ่านะคะ การผ่านะคะ จับมีดขึ้นด้านนี้นะคะ อันเป็นด้านคมอยู่ด้านบนนะคะ ปักลงไปตั้งตรงนะคะ ผ่า ลงไปบนผิวหนังนะคะ ไม่ควรจะเปิดปากแผลกว้างเกินนะคะ เอาแค่พอเหมาะ อย่างน้อยๆ1เซนนะคะ เมื่อเปิดปากแผลแล้วนะคะ ก็ จะมีตัวหนองหรือเลือดออกมานะคะ แล้วก็ใช้ artery clamp นะคะ ในการแหวก คว่ำลงไปแบบนี้นะคะ แหวกเพื่อดูว่ามีหนองมีเลือดหรือมีหัวหนองอะไรอยู่ข้างในนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ normal saline นะคะ ใช้ syringe เปล่านี่แหละค่ะ ดูด normal saline ผสมกับ เบตาดีน solution นิดนึงนะคะ ทำการล้างโพรงของหนอง พุท normal saline เข้าไปนะคะ ระวังน้ำกระเด็นนะคะ ล้างโพรงหนองให้แห้งนะคะ ไม่มีหนองหลงเหลืออยู่นะคะ เมื่อโพรงหนองแห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการใช้ artery clamp เนี่ยค่ะ แหวกเปิดดูนะคะ ถ้าเกลี้ยงดีแล้วนะคะ ไม่มีหนองหลงเหลืออยู่ก็ทำการ ใส่ drain นะคะ บางที่ก็ไม่มี drain นะคะ ก็สามารถใช้ก๊อซ ในการ แพ็คเป็น drain ได้นะคะ ตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตใช้ก๊อซก่อนนะคะ เพื่อปิดแผลไว้ แพ็คลงไปให้ถึงก้นแผลนะคะ ส่วนที่เหลือก็ปิดไปด้านบน หลังจากนั้นก็ทำการปิดแผลนะคะ ใช้ก๊อซหนานิดนึงนะคะ เพราะว่า หลังจากปิดแผลไปหนองมันจะซึมขึ้นมานิดนึง หลังจากนั้นก็นำผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางออก แล้วก็ทำการปิดแผลนะคะ ถอดถุงมือ sterile มาหนึ่งชั้น วันนี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับการผ่าฝีนะคะ